ว่าได้ข่าวจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มาคนเดียวหรือเปล่านะ
เฮ้ยเข้าเรื่องเลยเหรอ
เฮ้ย ใช่
เอาจริงไปเนี่ย
เอาสิเอาสิ
คือมุกดาคือ ยังไงดีนะ
ก่อนเขินเขินอะไรเราเขินอะไร
ไม่ใช่คือมันก็คือเป็น feel ว่า อยากรู้
ไม่ว่าเอ้ย
รู้ว่า
มาถามได้ไหมลูกอย่างเงี้ย
คือว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะพี่ไม่ใช่พี่จ้ะทุกคนตรงนี้จ้ะ เขาก็ feel ว่าสงสัยไงว่า คู่จิ้นคนนั้นน่ะ
คนไหนล่ะคะ
คนนั้นที่แบบว่าที่ผิวเข้มๆอ่ะ
ที่แบบหน้าเข้มๆอ่ะ
ไม่เลยอ่ะเขาก็อยากรู้ว่าจะเป็นคู่จิ้นตอนเนี้ยเป็นคู่จริงหรือยัง
อุ้ย อุ้ย
เรียกเขามาถามไหมคะ
เดี๋ยวนี้แกร่งกล้านะ
แรงนะ แรงนะ เพราะเราเป็นผู้หญิงจะให้เราตอบอ่ะ
ใช่
มันก็ดูยังไงยังไงอยู่ถูกไหมล่ะ
ยังไงดีอ่ะพี่อ๋องนะเราเชิญเขามาเลยดีไหมล่ะ
หาก่อนนะเมื่อกี้ฉันเห็นเขาแบบ
เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
คุณคนนั้นน่ะ
เออ
คุณ
เอ๊ะไหนอ่ะ
นั่นแหละ แหมถือช่อดอกไม้ซะใหญ่เชียว
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้เข้มหัสวีร์ค่ะ ช่อดอกไม้ใหญ่กว่าช่อดอกไม้ทั้งหมดในชีวิตฉันรวมกัน
กระซิบอะไรกันอ่ะ
เราอยากรู้ด้วยได้ไหม
เอาไมโครโฟนมาค่ะเอาไมโครโฟนไปให้เขาค่ะอย่าให้เขากระซิบอะไรกันโดยที่ไม่มีไมโครโฟนเพราะอะไรเราอยากรู้
เราก็ชาวบ้าน2 3 4 5 6 7 9 10ไง สวัสดีคุณเข้มค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หล่อมากหล่อมากๆหล่อสุดๆหล่อทะลุหล่อแบบ
Dark Tall and Handsome ของจริงนี่คือเข้มหัสวี กระซิบอะไรกันเมื่อกี้
บอกเขาไป ดอกไม้ช่อใหญ่มาก
ใหญ่จริงครับสมฐานะครับสมฐานะ
ก็ถือว่าเป็นถือว่าสูงหล่อเข้มปรากฏตัวกันในงานแบบนี้ก็ต้องยืนยันว่างานดีมากจริงๆไงเข้าใจยากแล้วเมื่อกี้เราก็คือว่าเห็นว่าเขากระซิบกันแล้วก็เห็นว่าเหมือนเข้มอยากจะพูดอะไรกับมุกดาเขา
เพื่อนสวย
อ๋อ
เพื่อน
เราไม่ได้ชมนะเราไม่ได้ชมเราแค่พูดให้ฟังว่าเหมือนเขาอยากพูดอะไรกัน
คือผมเดินเข้ามาแล้วเจอมุกก่อนแล้วครับแล้ววันนี้เขารู้สึกว่าเขาสวยมีสง่าราศีผมเลยอยากรู้ว่า ขอหอมได้ไหม เทียม
พอ
เอาของไปทำกับข้าว
ใช่ใช่
ไอ้ที่ว่าหอมแดงหอมใหญ่
เอาของไหนเอาของไหน
เอาหอมไหน หอมแดงหรือหอมใหญ่
พี่ให้เลือกแค่สองอันอย่ามาทำหน้ากุ้งกิ่มใส่พี่
อ๋อ
ตื่นเต้นว่ะ
เออ
มันเลิศอ่ะ
หอมใหญ่
ฮะ
ไหนหอมใหญ่ทำไงหอมใหญ่
หอมใหญ่ก็
ฮะอะไรอย่างอะไรอย่างอะไรอย่าง
มันไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไร หอมใหญ่ก็อันใหญ่ไงหอมแดงก็เล็กหน่อย
มันมีถ้าอยากให้มีอ่ะ เอาตรงๆก็เตรียมตัวมาเอา หอมใหญ่หรือหอมเล็กหอมอะไรได้บ้าง
แค่นี้ฉันไม่อยู่ตรงนี้ฉันก็เขินตลอด ฉันไม่รู้จะถามอะไรต่อแล้วอะเอาเป็นว่าเมื่อกี้บอกว่าเพื่อนสวยเพื่อน
เอ อ
สง่าราศี
ใช่
รู้สึก
มุกดา
เขาชมขนาดนี้
เขาชมว่าเราสวยเราต้องตอบเขาว่าอะไรสิ
เออ
คุณค่ะเข้ม
เออ
มีเคล็ดลับไหมแบบอย่างพี่ๆเขาอย่างเงี้ยถึงได้สวยหน้ามีออร่าแบบเนี้ย
ง่ายๆแป้งพับยูสตาร์ซิกเนเจอร์ค่ะ
มันจึง
เออ
อันนี้เหรอ
ถูก
เลย
เหรอ แบ่งใช้บ้างสิมีโทนผู้ชายไหม
เขามีหลายโทนสีเลย
มีหลายโทนสีเลย
หรือว่าอยากจะได้พรีเซนเตอร์คู่เป็นแป้งเข้มมุกดาก็ได้
เออ อ้อนเขานิดนึง
ใช่
แต่เมื่อกี้ มุกดาเขาเกริ่นไว้นะว่าคำถามแบบนี้ให้หนูตอบได้ยังไงเรียกเขามาตอบดีกว่าสรุปแล้วว่าวันนั้นน่ะคู่จิ้นแต่วันนี้คู่จริงหรือยัง
ตอบดีๆนะ
ตอนนี้
เข้มเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
มันจริง
อ่ะ
อย่าเขินจริงเข้ม
ครับ
อย่าเขินจริง
เราเอาใจลงไปเล่นหรือเปล่าไง
มันจริงมาตั้งนานแล้วครับ
ไม่จบ
เดี๋ยว
ฟังไม่จบ
ข้างหน้าเนี่ยต้องเตรียมถังออกซิเจนแล้วนะ
เอาจริงข้างหน้าอยากให้ท่านไปเปลี่ยนแพมเพิร์สเหมือนกัน
ตอนนี้คือแบบอยู่ยาวมากแล้วนะเราอะ
จริงแม่ แม่ต้องแม่หายใจลึกก่อนแม่
แม่คือ
โอเคแม่
ยังไงสิ
ต่อจ้ะมันจริงมานานแล้วจริงยังไงเข้ม
คือความสัมพันธ์ที่ดีแบบนี้มันมีมาตั้งนานแล้วมันก็จริงใจต่อกันแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับ
ก็ดูแลกันไปในฐานะเพื่อนสนิท
เอาเป็น
ใช่ครับ
เนี่ยเอาจริงป้า ชอบทำให้พวกเรามีความหวังอ่ะ
ชอบทำให้สงสัยชอบเอาใจไปเล่น
พวกเรามันเป็น feel ว่าอะไร
ป้าข้างบ้านอยู่แล้วไงเราอะ
feel เป็น feel หวังเวอร์อยู่แล้วเข้าใจปะ
เออ
เป็น feel ว่าก็คู่จริงอยู่แล้วเราไม่เคยคิดว่าเป็นคู่จิ้นอยู่แล้ว นะอะไรนะคุณแม่ คุณแม่บอกว่า
เลื่อน
ไม่ต้องตอบแล้วค่ะเพราะว่าภาพมันเล่าเรื่อง คุณแม่บอก ลดเนาะ
เขินนะ
สวยไหมอ่ะถามง่ายเขาสวยไหมเขาสวยไหม
สวยครับสวย
สวยมากไหม
ที่สุด สวยครับสวยมากสวยมาก
แต่เอาจริงไหม
ถูก
ให้เราแกล้งเขาแบบนี้ทั้งวันอ่ะเราก็ทำได้
ก็ได้
เราชอบดู reaction ของเขามากๆเลยนะมันมีความเขินมันมีความน่ารักอะไรกันมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยความเขินของเขาทั้งสองคน
ค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้จ้า
เราไม่ได้มาพูดคุยกันอย่างเดียวเพราะวันนี้เนี่ยเขาจะมาพูดเป็นทำนองเพลงให้เราได้ฟังกันด้วย
ซึ่งชื่อเพลงก็คือทำมาอู้ตายแล้วเธอคือหัวใจของฉัน
ใครเลือกเพลงเข้มใครเลือกเพลง
มุกเลือกครับมุกเลือก
หมู
เมื่อมุกส่งไปให้บอกเพลงนี้พอดีร้องกันไหม
ไม่ได้หมายความ